เชิญค่ะ
สวัสดีสวัสดีทุกทุกคนอ่าได้ยินได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมได้ยินนะ
อ่า อ่าชัดแล้วค่ะชัดแล้วค่ะ
อ่า วันนี้มาสเตอร์จะ ปรับ อ่าจูนคลื่นพลังนะให้ ให้ให้มันหนาแน่นกว่านี้อีกนะ วันนี้ก็จะได้พลังหนาแน่นหน่อยนึงอีกแต่ว่าแต่ว่าขณะที่ปรับเนี่ยมาสเตอร์ต้องส่งพลังด้วยแล้วก็ปรับด้วย ดังนั้นวันนี้ อ่าจะให้คุณจะแตมเนี่ยเป็นเป็นคนนำนะนำนำนั่งพลังมาสเตอร์ก็จะเป็นคนจะเป็นคนส่งพลังให้
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ว่างๆนะว่างๆไว้ว่างๆ
ค่ะ
จริงๆแล้วความว่างเนี่ยเป็น มันเป็นพื้นฐานของทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนเนี่ยมีความว่างอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่เอา
ความความว่างเนี่ยที่จริงมันมากกว่าความที่มันไม่ว่างนะ
ค่ะ
เราสังเกตให้ดีนะคนเราเนี่ยคิดกับหยุดคิดเนี่ย หยุดคิดเนี่ยมันมากกว่าที่เราคิด อ่าเพราะว่า ขณะที่เราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนไปคิดอีกเรื่องหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปคิดเรื่องหนึ่งเนี่ยขณะที่มัน คิดเรื่องนี้แล้วก็ดับแล้วไปคิดเรื่องใหม่คิด ตอนที่หยุดคิดเนี่ยมันมากกว่าตอนที่คิดเนี่ย แล้วก็เรื่องของความว่างเนี่ยทุกคนเนี่ยมีธรรมธาตุของความว่างอยู่ในทุกๆอนูของในตัวเราอยู่แล้วนะ ธรรมธาตุทุกคนเนี่ย มีสุญญตามีนิพพานธาตุมี ธรรมธาตุ ที่เป็นความว่างๆเนี่ยมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นั้น เดี๋ยววันนี้ ให้ทุกคนเนี่ยนะ ปล่อยวางปล่อยวางทุกสัดส่วนของร่างกายนะปล่อยวางกายใจของเรานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทำใจว่างพอเราว่างแล้วเนี่ยนะวิบากก็จะหยุดส่งผลนะชั่วขณะ
ค่ะ
ทำ นะที่เราทำกันวันนี้นะก็จะสำเร็จผลนะ
ค่ะ
อาจจะให้ ทำนำนะ
ค่ะ
ไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาสเตอร์คอย